เรามีทุเรียนนะจ๊ะ นะจ๊ะ วันนี้ เราดูก่อน สังเกตลูกกันก่อน <laughs> หาเหลี่ยมหาลายก่อน ล่าสุด <laughs> หาเหลี่ยมหาลายก่อน นี่ เห็นไหมนี่ ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เราก็ได้อยู่นะจ๊ะ นี่ เราก็จี้ไปตรงนี้ <laughs> จี้ไปเลย เห็นไหมนี่ มันมีขีดของมันอยู่ทุกคน มันมีขีดของมันอยู่ ฟรึบ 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 แถมแถม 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 ทุกคน มันสุกแล้ว มันเลยแกะง่าย ถ้าตามจริงแล้วไม่ได้กินหรอก สมว่า ว้าว สวยมาก ชิมไปด้วยดีกว่า Very good. นี่ทุกคนเห็นไหม เขาไม่ป้ายยามันเลย สุกธรรมชาติแล้วอร่อย ว้าว ฟรึบ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ ฟึบ นี่ ไหนล่ะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย อันนี้มาจากตรงนี้ ตรงนี้